มาวิเคราะห์ตัวอย่างแบบยาว Extended Version ของ House of the Dragon แบบไม่สปอยกันค่ะ ตัวอย่างนี้ปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งเดือนก่อนหน้าวันฉายจริงของซีรีส์ แล้วก็ปล่อยออกมาช่วงงาน San Diego Comic Con สองพันยี่สิบสอง พอดี มีอยู่สองเวอร์ชันที่ต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ รอบนี้รู้สึกว่าเราจะได้ยินบทพูดต่างๆ เยอะกว่าตัวอย่างแรกเยอะเลยค่ะ สิ่งที่เราจะพูดทั้งหมดในคลิปนี้เป็นการแปลความหมายของภาพและบทพูดจากจ็อบเอง แต่ละประโยคไม่ได้มีในหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีก็เดาว่าใครเป็นคนพูด อาจจะผิดบ้าง และจ็อบก็จะอธิบายเสริมคร่าวๆ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าสงคราม เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นการเปิดเผยเนื้อหาในซีรีส์แน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันค่ะ ภาพแรกที่เห็นเลยก็คือภาพเรนีราเดินเข้าไปในห้องบัลลังก์ มีคนนั่งอยู่ด้วยนะคะ มองไม่ค่อยออกว่าเป็นใคร แต่ถ้าจะให้เดาก็น่าจะเป็นเดมอนทาแกเรียน เพราะว่ามีภาพโปรโมทภาพหนึ่งเป็นภาพของเดมอนบนบัลลังก์ ถ้าใช่เดมอนเนี่ยก็ถือเป็นการท้าทายมากเลยนะ เพราะควรจะมีแค่กษัตริย์หรือว่า Hand ที่ทำงานแทนกษัตริย์เท่านั้น ที่จะได้นั่งบน Iron Throne ส่วนมากแล้วถึง Hand จะมีสิทธิ์ ก็ยังเลือกที่จะนั่งที่ฐานของบัลลังก์แทนเลยค่ะ The dream, it was clearer than a memory, and I heard the sound of thundering hoofs, splintering shields and ringing swords, and I placed my heir upon the Iron Throne, and all the dragons roared as one. ภาพฝันที่กระจ่างชัดกว่าความทรงจำ ข้าได้ยินเสียงของม้าพุ่งทะยาน โล่หักสะบั้น และคมดาบกระทบกัน ข้ามอบบัลลังก์ให้กับรัชทายาท และเหล่ามังกรก็ร่วมคำรามเป็นหนึ่งเดียว ประโยคนี้พูดโดยคิงวิเซริส พ่อของเรนีราทาแกเรียน กษัตริย์คนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์นี้ทั้งซีซั่นนี้และซีซั่นต่อๆไป ตระกูลทาแกเรียนมักจะเห็นภาพนิมิต และเชื่อในคำทำนายกันอยู่แล้วมาตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่บาเลเรีย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเดนิส the Dreamer ที่มองเห็นการล่มสลายของบาเลเรีย แล้วก็ไปบอกลอร์ดเอนาพ่อของตัวเอง จนลอร์ดเอนาตัดสินใจพาทั้งตระกูลและก็เหล่ามังกร อพยพข้ามทะเลมาอาศัยอยู่ที่ดราก้อนสโตน และหลังจากนั้นโอวาเลเรียก็ล่มสลายไปจริงๆ ทำให้ทาแกเรียนเป็นตระกูลผู้ขี่มังกรเดียวที่เหลืออยู่ รวมๆแล้วก็คือตระกูลทาแกเรียนค่อนข้างจะเชื่อในคำทำนายอยู่แล้ว ยิ่งเป็นภาพที่ตัวเองเห็นก็ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ และความเชื่อนี้มันจะส่งผลต่อการกระทำของตัวละครต่อๆไป แต่ก็มีหลายครั้งที่การแปลความหมายของคำทำนายผิดนะคะ เช่น เอเรียนทาแกเรียน ที่เชื่อว่าถ้าตัวเองกิน Wildfire ไอ้ไฟสีเขียวๆที่เซอร์ซี่ใช้ระเบิดเมืองนะคะ ถ้ากินแล้วตัวเองจะกลายร่างเป็นมังกร เขาก็กินแล้วก็ตายไปเลยค่ะ อย่างของ King Viserys นี่ไม่รู้ว่ามังกรคำรามเป็นหนึ่งเดียว นี่คือร่วมมือกันหรือว่าขู่ฆ่ากัน เขาอาจจะแปลความหมายไม่ถูกเนาะ อาคารที่มีโดมกลมๆด้านหลังก็คือ Dragon Pit แน่ๆ Dragon Pit ตั้งอยู่บน Rhaenys Hill ซึ่งเป็นเนินเขาสูงที่ตั้งชื่อตามเรนิส น้องสาวและภรรยาของเอกอนผู้พิชิต อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือภายในเมือง King's Landing ตอนที่เรนิสตาย เอกอนก็สั่งให้สร้าง Sept of Remembrance หรือโบสถ์แห่งความทรงจำ เพื่อเป็นการระลึกถึงเรนิสนะคะ หลังจากนั้นโบสถ์นี้ก็ถูกทำลาย และมีการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่เพื่อไว้ให้เป็นที่อยู่ของมังกรของกษัตริย์ ก็คือ Dragon Pit นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่ามันใหญ่มาก เพราะจะต้องสามารถให้มังกรอย่างน้อย เก้า ตัวมารวมอยู่กันได้ ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นภายในของ Dragon Pit ในซีรีส์บ้างหรือเปล่านะคะ คิดว่าภาพนี้เป็นมือของ King Viserys นะคะ แต่ไม่รู้ว่าลูกกลมๆนี่คือลูกอะไร ใครรู้รบกวนบอกด้วยนะคะ I consider the matter urgent that of your succession. สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนตอนนี้คือการกำหนดรัชทายาท ประโยคนี้พูดโดยออตโตไฮทาวเวอร์ในสภาเล็กของกษัตริย์ ที่ดูคร่าวๆก็น่าจะมี King Viserys Hand of the King หรือว่ามือขวานะคะ Grand Maester Master of Ships ผู้บัญชาการเรือ King's Guard ราชองครักษ์ แล้วก็ Rhaenyra อยู่ตรงมุมมุมด้านขวาล่างนี้นะคะ อีกสองคนไม่แน่ใจว่าเป็นใคร ก็น่าจะเป็น Master of Coins ผู้ดูแลการคลัง กับ Master of Law ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย เดาๆเอานะคะ สภาเล็กของกษัตริย์ถูกก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยเอกอนผู้พิชิต และจะต้องมี เจ็ด คน อีกตำแหน่งหนึ่งคือ Master of Whisperers ที่เป็น spy ก็คือตำแหน่งของ Varys ใน Game of Thrones ทั้งหมดมีหน้าที่ให้คำปรึกษากับกษัตริย์ และปกครองบ้านเมืองแทนกษัตริย์ในเรื่องประจำวันทั่วๆไป โดยคนที่มีอำนาจมากที่สุดรองจากกษัตริย์ก็คือ Hand of the King หรือมือขวาของกษัตริย์นั่นเองนะคะ Hand สามารถสั่งการอะไรก็ได้ เหมือนว่าเป็นเสียงของกษัตริย์เอง กษัตริย์จะเลือกคนในสภาเล็กนี้จากลอร์ดที่มีความสามารถจากเมืองต่างๆทั่วทั้งเจ็ดอาณาจักร แล้วก็ต้องพยายาม balance อำนาจกันให้ดีๆด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะให้ชาวเหนือรับตำแหน่งกันสามคนเลยอะไรแบบนี้ The Iron Throne is the most dangerous seat in the realm, and our ally is vulnerable, too easily ended. บัลลังก์เหล็กเป็นตำแหน่งที่อันตรายที่สุดในอาณาจักรทั้งหมด พันธมิตรของเราเปราะบาง และอาจจบลงได้อย่างง่ายดาย คิงวิเซริสพูดเหมือนจะสอนลูกสาว ก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับรัชทายาทว่าการครองตำแหน่งมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยหรือยอมรับโดยดี พันธมิตรที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะแปรพักตร์ไปเมื่อไหร่ ต้องระวังตัวให้มากๆ ภาพเดมอนนี้จะอยู่ในการประลองทวน คือจะรู้สึกว่าเท่มากแต่ก็กวนมากๆในเวลาเดียวกัน สายตาเขามองคู่ต่อสู้แบบท้าทายอะค่ะ หมวกที่ใส่อยู่ก็หน้าตาคล้ายๆกับภาพของเรกาพี่ชายเดเนริสใน Game of Thrones ตอนสู้กับคิงโรเบิร์ตเลยนะคะ เป็นปีกมังกรกับมีงอนๆเนี่ยสีแดง ดูทาแกเรียนทาแกเรียน ส่วนเรเนราชุดนี้ก็สวยมาก ปกคอเสื้อคือดู queen มาก น่าจะนั่งชมการประลองอยู่นี่แหละค่ะ ภาพต่อไปเป็นเรเนรากับเลนอร์เวเลริออน ที่รู้ว่าเป็นเวเลริออนเนี่ยก็เพราะทรงผมเลยนะคะ ทรงผมเท่มากเลยตระกูลนี้ นี่ก็พ่อหนุ่มน้อยหน้ามนคริสตันโคล หล่อจริงๆนะคะ หล่อกว่าเดมอนอีก แฟนๆเดมอนก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ชอบเดมอนเหมือนกัน แต่ว่าต้องยอมให้เขาจริงๆว่าเขาหล่อกว่า Who else would have a claim? The firstborn child Rhaenyra. No queen has ever sat on the Iron Throne. The king has an heir, Daemon Targaryen. I will not be made to choose between my brother and my daughter. ก็จะมีการโต้เถียงกันเรื่องรัชทายาทว่าใครจะมีสิทธิ์ครองบัลลังก์บ้าง มีคนบอกว่าเรเนราลูกสาวคนโต แต่ก็มีคนแย้งกลับว่าไม่เคยมีราชินีนั่งบนบัลลังก์เหล็ก ทางคอร์ลิสเวลาริออนก็บอกว่ากษัตริย์มีรัชทายาทอยู่แล้วนะ เดมอนทาแกเรียนไง คิงก็ไม่อยากฟังคนทะเลาะกันก็เลยบอกว่าข้าจะไม่ยอมถูกบังคับให้เลือกระหว่างน้องชายและลูกสาว โทษก็ถ้าเลือกไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นปัญหาในภายหลังนะคะคิง ปกติแล้วการสืบทอดตำแหน่งในเวสเทอรอสคือ ถ้าพี่ชายไม่มีทายาทน้องชายก็จะได้รับตำแหน่งไป เลยมีคนบอกว่าเดมอนควรจะเป็นรัชทายาท แต่คิงก็ไม่ยอมนะ เพราะอะไรก็ต้องไปติดตามกันค่ะ Rhaenyra's succession will be challenged. Knives will come out. ต้องมีคนค้านการสืบบัลลังก์ของเรเนราจะต้องมีการนองเลือดแน่ เรนิส ทาแกเรียนพูดกับสามี คอร์ลิส เวลาริออน ถ้าจะมีใครที่รู้ซึ้งว่าการได้เป็นควีนไม่ใช่เรื่องง่าย คนนั้นก็คือเรนิสนั่นเองค่ะ ฉากต่อไปเป็นเดมอนเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่ Iron Throne ท่าเดินอย่างกร่างเลย แล้วก็มี Kingsguard ควักดาบออกมากันไม่ให้เดมอนเดินเข้าไปใกล้ King Viserys You are the king. Your first duty is to take a new wife. ท่านเป็นกษัตริย์ หน้าที่ของท่านคือมีภรรยาใหม่ ไม่แน่ใจว่าใครพูด แต่ก็น่าจะเป็น Alicent Hightower พูดกับ King Viserys จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ในอดีตก็มีกษัตริย์องค์อื่นๆที่มีภรรยาหลายคน เช่นเอกอนผู้พิชิตก็มีภรรยาคือวิเซนยาพี่สาว และเรนิสน้องสาว ลอร์ดคนอื่นๆในเวสเทอรอสก็เหมือนกัน ผู้หญิงมักจะตายตอนคลอดลูกกันซะเยอะ ทำให้ผู้ชายแต่งงานใหม่กันเยอะมากค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าฝั่งผู้ชายตาย ผู้หญิงก็แต่งงานใหม่ได้เหมือนกันนะคะ I have decided to name a new heir. I am your heir. King Viserys พูดกับเดมอนน้องชายว่า ข้าได้ตัดสินใจเลือกรัชทายาทแล้ว เดมอนก็ตอบว่า ข้านี่ไงรัชทายาท ตอนที่วิเซริสไม่มีลูกชายเลย ตามธรรมเนียมแล้วทุกคนก็คิดว่าเดมอนจะต้องเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์แน่นอน เดมอนเองก็ดูจะคิดแบบนั้นนะคะ คงไม่ยอมให้มีรัชทายาทคนใหม่ง่ายๆ War is afoot สงครามเริ่มขึ้นแล้ว คนพูดก็น่าจะเป็นออตโตไฮทาวเวอร์มือขวาของกษัตริย์ หรือไม่ก็คอร์ลิสวาเลริออน ฟังเสียงยังไม่ออกค่ะว่าใครพูด Do you think the realm will ever accept me as their queen? Rhaenyra พูดกับคริสตันโคว่า ท่านคิดว่าอาณาจักรนี้จะยอมรับข้าเป็นราชินีได้ไหม คือนางก็ไม่ได้เป็นเด็ก innocent ไม่รู้เรื่องการเมืองอะไรเลยอะนะคะ น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับการที่ผู้หญิงจะครองบัลลังก์เหล็ก The Lords of the Realm bend the knee. Lords ทั้งหลายยอมสวามิภักดิ์แล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าใครพูดเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นคริสตันโคพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ก็ได้ แต่ก็อาจจะตัดเสียงคนอื่นมาใส่ตอนนี้พอดีสำหรับ trailer นี้เฉยๆก็ได้ A woman would not inherit the Iron Throne because that is the order of things. When I'm queen, I will create a new order. เรนิสผู้เป็นป้าพูดกับเรเนราเหมือนจะเป็นการสอนสอนว่าผู้หญิงไม่สามารถครองบัลลังก์เหล็กได้ เพราะนั่นคือวิถีของโลก ส่วนเรเนราตอบกลับว่าเมื่อข้าเป็นราชินี ข้าจะสร้างวิถีใหม่ขึ้นเอง นี่ก็คือข้อแตกต่างของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่นะคะ ณ จุดนี้เรนิสผู้เป็นป้าที่เคยพยายามฝ่าฟันขนบธรรมเนียมเดิมๆแต่ไม่สำเร็จ ได้ยอมรับในโชคชะตาแล้วว่าสายตระกูลของลูกสาวจะไม่สามารถเป็นผู้สืบทอดได้ เพราะเป็นสิ่งที่เป็นมาหลายร้อยหลายพันปี แต่เรเนราผู้เป็นหลานเป็นคนรุ่นใหม่ ยังเด็กไฟแรง คิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนผู้คนในยุคสมัยนี้ได้ แถมตัวเองยังมี back ดีด้วย เลยมั่นใจว่าตัวเองจะทำได้แน่ๆ ต้องคอยติดตามว่าความคิดของใครจะเปลี่ยนตามใครไหมนะคะ ต่อไปเป็นมังกร ตัวนี้น่าจะต้องเป็นซีเร็กซ์ไม่น่าจะพลิกโผค่ะ มังกรของเรนีราแน่ๆเลย Your family has dragons. There are power men should not have trifled with. ครอบครัวของท่านครอบครองมังกร อำนาจบางอย่างมนุษย์ก็ไม่ควรไขว่คว้ามา สองประโยคนี้เหมือนจะพูดกันโดยคนละคนนะคะ ไม่กล้าเดาว่าใครพูดบ้างฟังไม่ออกค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นคาแรคเซสเต็มๆกันแล้วนะคะ โอ้ยเท่สุดๆไปเลย ส่วนเดมอนก็คือกำลังแบบโอ้โอใจเย็นๆนะลูก คู่นี้ก็คือน่ารักมากค่ะ ฉากนี้ดูไม่ออกนะคะว่าคืออะไร แล้วคนที่ใส่หน้ากากนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะ Targaryens are closer to gods than to men. Targaryen ใกล้เคียงกับเทพเจ้ามากกว่ามนุษย์ เรเนราพูดกับใครสักคน ดูจากผมแล้วอาจจะเป็น King Viserys ชาวทาแกเรียนคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่นจริงๆนะคะ ทาแกเรียนเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอมตะ พวกเขาแข็งแรงมาก ไม่เคยป่วยเลย ในหน้าประวัติศาสตร์จนถึงตอนที่เริ่มซีรีส์ มีแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะที่เคยเจ็บป่วยจนตาย นอกนั้นจะตายด้วยวิธีอื่นหมดเลย เช่น ถูกฆ่า ฆ่าตัวตาย อุบัติเหตุ หรือว่าแก่ตาย แถมยังมีความสามารถควบคุมมังกรได้ด้วย ก็ไม่แปลกที่จะคิดว่าตัวเองเทียบเคียงเทพเจ้าได้ If Rhaenyra comes into power, she can cut off any challenge to her succession. หาก Rhaenyra มีอำนาจขึ้นมา นางจะกำจัดเสี้ยนหนามที่อาจขัดขวางการครองบัลลังก์ อลิเซนต์ ไฮทาวเวอร์เป็นคนพูด ภาพนี้ก็ชัดเจนมากนะคะ ทีมเขียวทีมดำต้องมาแล้ว และนี่ก็คือชอบชุดของเรเนร่ามาก สวยสมมงอะค่ะ I am to inherit the Iron Throne. She will block my way. ข้าจะสืบทอดบัลลังก์เหล็ก นางจะกีดขวางข้าแน่ เรเนราพูดถึงอลิเซนค่ะ ให้ดูมงกุฎนิดนึงนะคะ ตั้งแต่สมัยเอกอนผู้พิชิต ตระกูลทาแกเรียนจะมีมงกุฎอยู่สามอัน อันนึงเป็นของเอกอนเอง จะทำจากเหล็กวาเลเรียน ประดับด้วยทับทิมสีแดงทรงสี่เหลี่ยม อันที่สองเป็นของเอนิสลูกชายเอกอน เกิดมาในยุคสมัยที่สงบสุข มงกุฎก็เลยจะหรูหราขึ้นหน่อย ทำจากทองประดับด้วยมุกและหยก อันที่สามเป็นมงกุฎของเจเฮริส เป็นทรงเรียบๆสีทอง ประดับด้วยอัญมณีเจ็ดสี อะไรอันนี้มันคืออันไหนนะคะ Our hearts remain as one. Our hearts were never one. ใจของเรารวมเป็นหนึ่ง ใจของเราไม่เคยเป็นหนึ่ง ประโยคแรกน่าจะพูดโดย King Viserys ด้วยความที่เป็น King ที่รักทุกคน ก็เลยคิดว่าทุกคนจะรักกันด้วย แต่ประโยคที่สองนี่ตัดจบอันแรกมากว่าไม่เลย เราไม่เคยรักกัน น่าจะพูดโดย Alicent Hightower ค่ะ Have you ever imagined yourself on the Iron Throne? เจ้าไม่เคยจินตนาการว่าตัวเองนั่งอยู่เหนือบัลลังก์เหล็กหรือ เรนิสพูดกับ Alicent Hightower พูดเหมือนรู้ใจอีกฝ่ายเลยนะคะว่าเคยคิดแน่ๆ แต่ก็พูดเหมือนดักๆด้วยว่าฉันรู้ทันนะ Where is duty? Where is sacrifice? Now they see you as you are. Alicent พูดว่าไหนคือหน้าที่ไหนคือการเสียสละ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะคะ ส่วนเรเนราพูดว่าตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นตัวจริงของเจ้า ก็น่าสนใจว่าปกติอลิเซนทำตัวยังไง และตัวตนที่แท้จริงที่ว่านี่จะเป็นยังไง อีกอย่างที่อยากพูดถึงในตัวอย่างนี้ก็คือเพลงค่ะ เพลงนี้ไม่เคยได้ยินเลย ไม่ได้มาจาก Game of Thrones แน่นอน คือเพลงจากตัวอย่างแรกจะมีส่วนที่เอามาจากเพลงจาก Game of Thrones มาผสมผสานด้วย แต่เพลงใหม่นี่ไม่คุ้นเลย ถ้าใครรู้จริงก็บอกทีนะคะ จริงๆก็ยังมีอีกหลายช็อตที่ยังไม่ได้พูดถึง บางอันก็ดูไม่ออก บางอันก็ยังไม่อยากพูดถึงเพราะว่ากลัวว่าจะกลายเป็นสปอย เลยจะขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ